สวัสดีค่ะร้านรุ่งเรืองชัยนะคะวันนี้ขอมาอัปเดตค่ะ เอ่อมาชมรถสวยรถใหม่เข้ามาเรื่อยๆค่ะแล้วก็มีรถที่ยังยังอยู่ก็มีนะคะสนใจรถคันไหนลองชมได้เลยค่ะ ที่อยู่นะคะในเมืองตัวเมืองบุรีรัมย์ค่ะใกล้โรงเรียนมาลีบุรีรัมย์ศูนย์ แปด เจ็ดค่ะสอง ห้า สอง เจ็ด แปด ห้า หกค่ะร้านรุ่งเรืองชัยคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ
ครับ วันนี้มีโปรโมชั่นไหมครับ
วันนี้มีโปรโมชั่นเอ่อสิ้นทุกๆสิ้นเดือนก็คือเรามีโปรโมชั่นใหม่ทุกคันทุกทุกครั้งค่ะ
ครับ
อ่าเรามาดูรถตู้คอมพิวเตอร์ค่ะ อ่ารถคันนี้รถปี สองพันสิบ นะคะ
รถตู้เนาะ
ค่ะรถตู้คอมพิวเตอร์ปี สองพันสิบ เครื่อง เอ็น จี วี บวกน้ำมันสองระบบโรงงานเลยค่ะ เครื่องดีแอร์เย็นค่ะช่วงล่างดีภายในสวยพร้อมใช้เลยค่ะคือ ซื้อรถกับเราวันนี้เราแถมฟรียางใหม่สี่เส้นค่ะแบตเตอรี่ลูกใหม่ค่ะ
นี่เปิดได้เหรอ
พร้อมใช่ค่ะเปิดดูเครื่องเลยค่ะ อันนี้เราเปลี่ยนหม้อต้มใหม่ทุกอย่างเลยค่ะหม้อต้มเปลี่ยนระบบใหม่หมดเลยคือยกเปลี่ยนใหม่หมด พร้อมใช้เลย
ราคา
สามแสนห้าหมื่นห้าพัน ค่ะ
สามแสนห้าหมื่นห้าพัน
สามารถวิ่งได้เลยค่ะเพราะว่า รถพร้อมใช้งานนะคะเปลี่ยนยางใหม่สี่เส้นแบตเตอรี่ลูกใหม่ค่ะ
ตอนนี้เหลือกี่คันครับรถตู้
ตอนนี้เหลือห้าคันค่ะ
เหลือห้าคัน มารอบที่แล้วเหลือแปดคัน
ขายได้เรื่อยๆค่ะยังไม่ได้เก็บรายละเอียด
ครับ
เราจะมีรถตู้คอมพิวเตอร์อย่างนี้อยู่อีกที่อื่นอีกค่ะ อันนี้ก็คือ
จอดไว้
ใช่เอาไปเก็บรายละเอียดอยู่ที่อื่นอีกมีอีกห้าคันค่ะ
อีกที่หนึ่ง
โปรโมชั่นของของเดือนนี้นะคะก็คือดาว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่อนกับทางร้านได้เลยค่ะ ผ่อนเดือนละ สี่พัน กว่าบาทนะคะ มาชมรถคันที่สองกันค่ะ
อันนี้เราก็มาช่วงสงกรานต์พอดีนะครับ
Isuzu
เจจัดโปรสงกรานต์ให้เลย
ค่ะใช่แล้วค่ะ Isuzu เอส แอล เอ็กซ์ สี่ประตูค่ะ เครื่อง สองพันห้าร้อย
ครับดีเซลเนาะ
ดีเซลค่ะ พร้อมใช้เลยค่ะ
อันนี้ไม่ใช่เนาะ
อันนี้ถังถังพอดีเอ่อขนมา
อันนี้ขนเฉยๆ
จ้ะ
คันนี้ยังไงนะพี่
ราคา สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
สองแสนแปดหมื่นห้าพัน
รถบ้านมือเดียวเลยค่ะพอดีใช้งานก็เลยไปบุกมาไม่ได้ล้างเนี่ย แต่สภาพสวยเครื่องดีค่ะเกียร์ดีสภาพดีสีสวยแอร์เย็นพร้อมใช้ค่ะ ภาษีหกเจ็ด
ภาษีเต็ม
จ้ะ โปรโมชั่นดีๆอีกดาว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่อนกับทางร้านเลยค่ะ อันนี้จะมีแคริเบียนค่ะแคริเบียนโฟวิน คันนี้คันนี้แคริเบียนโฟวินขับได้ปกตินะคะ
โฟวินด้วย
ใช่โฟวินได้ค่ะมาดูโฟกันค่ะขับได้ปกติใช้งานดี รถคนแก่ค่ะ ขายตามสภาพนี่แหละ
เบนซิน ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เป็นเครื่องยนต์เบนซิน
ใช่ค่ะ
ราคา
ราคาหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
หนึ่งแสนสองหมื่นเก้า
ขับกลับได้เลย ก็จะมีผุบ้างค่ะ ขายตามสภาพเนาะแต่ถ้าเกิดว่าทำสีแล้วก็อีกราคาหนึ่งค่ะ ภาษีไม่ภาษีเต็มเลยนะคะ
คาริเบียน ต่อมา
ค่ะ มิราค่ะ
มิรา
จ้ะสองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันค่ะ
สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน
ภาษีหกหกเลย ขับได้ ขับดี ขับดี
ใช้งานได้ปกติ
จ้ะ
ทะเบียนกระบะเนาะ
ค่ะ ทะเบียนกระบะแท้ อ่า เรามาดูรถเชฟกันค่ะ เชฟ เชฟดีเซล อันนี้มาใหม่เลย
เชฟ ตัวนี้
อันนี้รถครอบครัวเลยค่ะ เจ็ดที่นั่ง มือเดียวป้ายแดงเลยค่ะ วิ่งน้อยไม่น้อย ดีเซลประหยัดมาก หายากค่ะ เป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่ง เครื่องดี วิ่งน้อย ไม่น้อย สภาพดีค่ะ รถครอบครัว เจ็ดที่นั่ง ด้านหลังมีเบาะเหลือ เนี่ย ด้านหลังนั่งได้ เชฟดีเซลค่ะ คันนี้ดีเซลค่ะ ราคา สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ โปรโมชั่นดีๆ
สองแสนแปดหมื่นห้าพันบาท
ค่ะ ดาวกับทางร้านผ่อนกับทางร้านได้ด้วยค่ะ ถ้าไม่เช็คเครดิตนะคะ รถปี สองพันสิบ จ้ะ
เชฟครับ
เครื่อง สองพัน ประหยัดมาก อ่า เรามาดูรถตู้ทึบค่ะ รถตู้ทึบทำเป็นรถตู้พยาบาล
คันนี้
รถบ้าน รถขายของ หรือจะเป็นรถนอน อันนี้คือพร้อมใช้เลยค่ะ
เป็นรุ่นอะไรครับตัวนี้
โตโยต้าไฮเอทค่ะ ปี สองพันสองค่ะ
โตโยต้าไฮเอท
ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน
ดาว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่อนกับทางร้านได้เหมือนกันค่ะ ดีเซลนะคะ เครื่องดีเซลค่ะ
ดูโฉมหน้าหน่อย
โตโยต้าไฮเอทค่ะ
นี่ครับ
ทำเป็นรถมูลนิธิ รถตู้ส่งผู้ป่วยอะไรอย่างนี้เหมาะมากค่ะ อันนี้โตโยต้าไทยรุ่งค่ะ โตโยต้าไทยรุ่ง
รถตู้ไทยรุ่ง
ใช่ เครื่องดีเซลค่ะ สอง แอล ดีเซล ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน
ดาว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่อนกระทางร้านได้เหมือนกันค่ะ อันนี้มาใหม่ค่ะ
คันนี้มาใหม่
มิซูบิชิ โฟร์วิน สี่คูณสี่ ค่ะ รถสวยเลย รถบ้านมือเดียวเลย รถผู้ตรวจการค่ะ โฟร์วิน ใช้งานดี ภายในสวย แอร์เย็นฉ่ำ ราคาหนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันบาทค่ะ
ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน
สามารถดาวน์กับทางร้านผ่อนกับทางร้านได้เหมือนกันค่ะ ภาษีหกเจ็ด รถสวยค่ะ รถคันนี้โฟร์วินใช้งานปกติเครื่องดีเกียร์ดี สภาพดีวิ่งไกลสบายค่ะ
โฟวิน
ลุยได้ทั่วไทยค่ะ มีฟรีล็อกด้วยล้อล้อฟรีล็อกนะคะ
ครับ
อ่า ต่อไปค่ะ เรามาดูรถเข้าไร่เข้าสวนกันค่ะ อันนี้หกหมื่นเก้าค่ะ
หกหมื่นเก้า
นี่ดัตสันโปรนิสสันดีเซลค่ะ
ดัสสันดีเซล
ใช่ มีเล่มพร้อมโอนเลยค่ะ เข้าไร่เข้าสวนค่ะหกหมื่นเก้าค่ะ ใช้งานดี เครื่องดีค่ะ เดิมบางจริงๆ สตาร์ทติดขับได้เลยค่ะ เรามาดู Mazda สามสองสาม อันนี้รถ รถ เอ่อ รถเป็นรุ่นพิมพ์นิยมแล้วค่ะ เนี่ย เอาไปแต่งเป็นรถแข่งรถอะไร Mazda สามสองสาม ภาษีหกหก แอร์เย็นฉ่ำเลยค่ะ นั่งสบาย คล้ายๆรถสปอร์ตค่ะ Mazda สามสองสาม
คันนี้เป็นเครื่องอะไรครับพี่
เครื่อง เครื่องเบนซินนี่แหละค่ะ
เครื่องเบนซินเนาะ
ใช่ โอ้ ขับดีมาก เปิดดูได้ข้างใน ข้างในสวยนะ เดิมๆเลยค่ะ รถไม่ได้ใช้ส่วนมากจอด รถคนมีตังค์ แต่เดี๋ยวนี้ก็หายากแล้วรุ่นนี้หายากน่า น่า น่าเก็บ น่าเก็บค่ะ ราคาหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันค่ะ
หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน
ดาวกับทางร้านผ่อนกับทางร้านได้ค่ะ
อันนี้เกียร์ธรรมดาเนาะ
เกียร์ธรรมดาค่ะ แต่ขับดีมาก มาด้าสองสามสองสาม ไฮไลท์รถยกอีกแล้วค่ะ
รถยก
รถยก รถยก
สี่ประตู
จ้ะสี่ประตูหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันค่ะ
หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน
ระบบไฟฟ้าอย่างดีค่ะ ใช้งานได้เลย วิ่งได้ทั่วไทยหาเงินเลยค่ะ ราคาเบาๆค่ะ ดาวห้าสิบเปอร์เซ็นต์ผ่อนกับทางร้านได้เลยค่ะ อ่า มาดูฮีโน่ดูโทนะคะ ฮีโน่ดูโท
เป็นรถสไลด์เนาะ
ค่ะ สไลด์องศาค่ะ ใช้งานปกติ เครื่องดีเกียร์ดี พร้อมใช้มีเล่มพร้อมโอน สี่แสนห้าหมื่นห้าพันบาท
สี่แสนห้าหมื่นห้าพันบาท
เฉพาะถาดสไลด์ขายแสนห้าค่ะ
ถาดสไลด์ก็แยกนะครับ
แยกค่ะ จะเอาทั้งคันหรือจะเอาแยกก็ได้ เฉพาะถาดสไลด์
เป็นชุดเลยเนาะพี่ เอาไปสไลด์ได้เลย
ใช่ค่ะ ยก ยกลงวางสไลด์ได้เลยใช่ค่ะ
ยกชุดเลย อ๋อ
แถมรีโมทให้ด้วย
ครับ
มีรีโมทด้วย แต่ยังไม่ได้ติดตั้งเฉยๆค่ะ มาดูไมตี้ค่ะ อันนี้ไมตี้สวยค่ะ ใครกำลังมองหารถใช้งานนะคะ เดิมบางเลยค่ะเนี่ย รถบ้านเลย ภาษีหกหกเจ็ดไมตี้แคป
ครับ
เอ่อโป่งหน้าโป่งหลังค่ะ ราคาหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาท
หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน
เช็คให้เรียบร้อย สามารถดาวน์กับทางร้านผ่อนกับทางร้านได้ค่ะ สวยค่ะ รถคันนี้
ไมตี้แคป
รถคันนี้สวยมาก เดิมบางเลย เนี่ย
มีคอกแถมด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ พร้อมใช้เลย มีเล่มพร้อมโอนค่ะ รับรองไม่ผิดหวังคันนี้ค่ะ ดีมากค่ะ
ครับ
อ่า มาดูโตโยต้า โตโยต้าฮีโร่เนาะ ตอนเดียวจ้ะ
ฮีโร่ ครับ
ราคาแปดหมื่นเก้า
แปดหมื่นเก้าพัน
จ้า พร้อมใช้งานเลยค่ะ สตาร์ทติดขับได้เครื่องดีเซลนะคะ ตอนเดียว ตอนเดียว ใครกำลังหารถใช้ตอนเดียวค่ะ ไม่ผิดหวังค่ะ ที่ร้านเรามีให้เลือกหลายคันหลายราคา มีโปรโมชั่นหลายแบบคุยกันง่ายๆเลยค่ะ แม่ค้าใจดีค่ะ
มารอบนี้รถเยอะขึ้น
เยอะขึ้นค่ะ อ่า มาดูดัตสันโปรค่ะ ดัตสันโฟวินสี่คูณสี่ สี่ประตูค่ะ ฟรีล็อกนะคะ
ดัตสันโปร
ใช่ โฟวินสี่คูณสี่ มีฟรีล็อกค่ะ ขับได้ปกติค่ะ ขึ้นเขาสบาย แรงดี ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน
เรามาดู โตโยต้าตอนเดียวค่ะ โตโยต้า ดี โฟร์ ดี ค่ะ คันนี้
ไทเกอร์ ดี โฟร์ ดี
ค่ะ มือเดียวป้ายแดงเลย รถบ้านเลยค่ะ อันนี้เขามาตีเทิร์น รถสวยมาก พร้อมใช้ภาษี หกหก ราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท
แสนหกหมื่นเก้าพัน
ใช่ค่ะ สีสวยเครื่องดี สีสวย มีคอกพร้อมเลยจ้ะ พร้อมใช้เลย สวยค่ะ สวย ได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังค่ะ เหมือนขับป้ายแดงเลย รถส่วนมากจอดไม่ค่อยได้ใช้งานค่ะ ไม่มีผุค่ะ แม็กไลเนอร์อะไรพร้อมเรียบร้อย แม็กพร้อม โตโยต้า ตัวท็อปด้วยนะ ตัวนี้ตัวท็อปด้วย
ครับ
ตอนเดียว ดี โฟร์ ดี ตอนเดียว ราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ดาวกับทางร้านผ่อนกับทางร้านได้นะคะ มาดู Isuzu
อันนี้เนาะ
Isuzu D-Max ค่ะ โฟร์วิน สี่คูณสี่ ไฟฟ้าทั้งคันค่ะ คันนี้สวยค่ะ ราคา สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท
สองแสนแปดหมื่นห้าพัน
ดาว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่อนกับทางร้านได้ค่ะ คันนี้ หรือจะเครดิตดี เข้าธนาคารก็ได้นะคะ จัดกับไฟแนนซ์ได้ค่ะ
นี่โฟวินด้วย
ใช่ D-Max โฟร์ ค่ะ D-Max โฟร์ Cab หายากค่ะ ไฟฟ้าทั้งคันค่ะ ระบบโฟร์วินใช้งานปกติค่ะ เครื่องดีเกียร์ดี สภาพดีสีสวยค่ะ รถบ้านแท้ เจ้าของดูแลดีค่ะอันนี้ รถบ้านแท้เลย สวยค่ะ
ราคาเท่าไหร่นะพี่หนึ่ง
เดิมบางราคาสองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
สองแสนแปดหมื่นห้าพัน
ดาวห้าหมื่นผ่อนกับทางร้านเลยจ้ะ
ครับผม
อ่ามาดูทาทาดีเซลจ้ะ
ทาทาดีเซล
ตอนเดียวพร้อมใช้เปิดกระบะได้รอบด้านคนหนักคนเบาสบายเสริมแหนบเรียบร้อย ราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน ค่ะ
แสนหกหมื่นเก้าพัน
รถปีใหม่ค่ะแอร์เย็นฉ่ำ เรามาดูสปอร์ตไรเดอร์ต่อค่ะ
ต่อมาสปอร์ตไรเดอร์
สปอร์ตไรเดอร์คันนี้ รถสวยเดิมบางเลยค่ะ โฟร์วิน สี่คูณสี่ ค่ะ รถครอบครัวเจ็ดที่นั่ง ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท
แสนแปดหมื่นเก้าพันบาท
ดาวกระทางร้านผ่อนกระทางร้านได้ค่ะล้อฟรีล็อกค่ะ
โฟวิน
สภาพดีสีสวยค่ะแอร์เย็นฉ่ำเลย ลุยได้ทั่วไทยค่ะ
ไม่ใช่พี่ขายได้คันหนึ่งแล้วเหรอ
ค่ะไปแล้วอันนี้มาใหม่ค่ะ
มาใหม่อีกแล้ว
มาใหม่ค่ะเพราะว่าชอบโฟชอบโฟวินชอบรถโฟวิน
อ๋อ มารอบที่แล้วก็เป็นคู่กันนี้เนาะ แต่ว่าขายไปแล้วคันหนึ่งอันนี้เอามาใหม่อีก
ใช่ค่ะ
เท่าไหร่นะพี่คันนี้
ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน
สภาพดีสีสวยเลยรับประกันเลยค่ะคันนี้ รถบ้านแท้เลยคนแก่ คนแก่รถคนแก่ไม่ค่อยได้ขับ
แล้วก็อีกคัน
อันนี้คันนี้ สปอร์ตไรเดอร์โฟร์วิน สี่คูณสี่ เหมือนกันค่ะ
ครับ
ราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท
แสนหกหมื่นเก้าพัน
มาใหม่นะคะคันนี้ ปีปีต่ำกว่าปีนั้น ก็เลยราคาก็จะ drop ลงมาหน่อยค่ะขายแบบว่า
อืม
ไม่แพงมากเนาะ พร้อมใช้เลยค่ะ
อันนี้แสนแปดหมื่นเก้าพัน
ค่ะหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน
แสนหกหมื่นเก้าพัน
คนละปีค่ะ อ่ามาดู ไมตี้แคปค่ะ
ไมตี้แคป
อ่ารถคันนี้พร้อมใช้เลยค่ะเครื่องดี ขับดีสวยมีแม็กสวยด้วยค่ะ แต่งซิ่งได้สบายอ่ะ ใช้งานก็ได้ค่ะ วัยรุ่นวัยรุ่นสร้างตัวนี่ต้องมาทางนี้ค่ะเนี่ย ราคาหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันค่ะ
แสนสามหมื่นเก้าพัน
เบาะเอาไปทำอยู่นะ ไปหุ้มเบาะใหม่ให้สวยค่ะแต่รถสภาพเดิมบางเลยค่ะ ขับได้ปกติค่ะ ไมตี้คันนี้สวยค่ะ อ่าเรามาดูโตโยต้าไฮเอ็ดนะคะรถตู้รับส่งนักเรียนค่ะคันนี้ เครื่องดีแอร์เย็น
ไอเอ
สีสวยพร้อมใช้เลยค่ะ โตโยต้าไฮเอ็ด เบาะครบนะคะเบาะสวยมากเลยสะอาดรถคันนี้ กำลังทำกลอนประตูอยู่ เบาะอะไรสวยดีค่ะ เนี่ยเบาะสวย เป็นรถนักเรียนรถใช้ในครอบครัวก็ได้ค่ะ ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
แสนสามหมื่นเก้าพันบาท
โตโยต้าไฮเอซ ใครกำลังมองหารถตู้ใช้งานราคาเบาๆค่ะ เครื่องดีสีสวยเนี่ย มีเล่มพร้อมโอน
ดีเซลเนาะคันนี้
ดีเซลค่ะ ขับดีดี ช่วงล่างดี วิ่งไกลสบายค่ะ จะทำเป็นรถส่งนักเรียนก็ได้ค่ะ หรือใช้ในครอบครัวมูลนิธิสถานธรรมวัดเนี่ยโรงพยาบาลเนี่ยเหมาะมากค่ะ ประหยัดดี